อืม กระโดดกิน
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ่อกับผมจ่ากวางครับพี่น้องครับเหมือนเมื่อคำคำแน่พี่น้องมือนี่ฮวก <laughs> ออมฮวก ออมลูกออดนะครับฮวกกบ ปุด พี่น้องควรถวดถวดห่อนห่อนเลย นะครับ มามืดมืดคำคำแน่ ใส่ผักซีลาวผักบัวหอมหอมแน่ก็สมผัก นั่นนะพี่น้องเดี๋ยวปรับระดับก่อน <laughs> มืดมืดคำคำหลังเลิกงานพี่น้องครับ หลังจากที่ ย้ายที่ทำงานพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ติส่วนใหญ่ก็ติเป็นช่วงแรงอย่างเดียวพี่น้องครับ อือ อือพี่น้อง อือสุดยอด อืม คุยพี่น้อง โตพี่น้อง นั่น ว่ามันในรอบปีแล้วพี่น้อง ต้องพ่อหวกแบบนี้ อืม อืม ต้มผักมันสิแซ่บต้อง ก้อยใส่บักพริกจั่งซี้พี่น้อง มันจั่งสิไปทางเดียวกันนั่น ส้มผักกับบักพริกแห้ง อื้อหือ เพิ่นว่า ส้มผักกับบักพริกแห้ง แก้มบักตองเต้าพี่น้อง เห็นมันกินแบบนั้นเนาะฮวกนี่พี่น้องเบิ่งฮวกมันก็คือลูกอ๊อดนี่แหละ ฮวกกบ เอาพี่น้องครับ อ่อมฮวกนะครับ มาจังไดบ่พี่น้องอ่อมฮวกในฤดูกาลนี้นะครับพอดีจ่ากวางไปย่างตลาดบ้านตาดทองนะครับ ได้ฮวกมานะครับ เห็นเพิ่นกำลังเอามาขายนะครับ ก็เลยเอามาออมนะครับ มันบ่เป็นช่วงฤดูกาลมันดอกพี่น้อง แต่ว่าคิดอยากนะครับ พี่น้องครับ ก็เลยมาปรุงรสมาออมนะครับ ใส่เครื่องปรุงแน่นๆเนี่ยนะครับฝากพี่น้องนะครับช่วงแรงๆเนี่ยนะครับจ่ากวางไปเฮ็ดงานใหม่เลยเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ บ่ได้เฮ็ดงานในรูปแบบของทหารแล้วนะครับกลับมาเฮ็ดงานในรูปแบบของท้องถิ่นนะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองคูนะครับ พี่น้องครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปผมทุกๆมื้อขอบคุณขอบคุณที่ไลค์ที่แชร์ให้กับผมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ